รางวัลความภาคภูมิใจของระดับปฐมวัยในการแข่งขันกีฬากลุ่มเทศบาลเมืองมหาสารคาม ถ้วยรางวัลแห่งความภาคภูมิใจของระดับปฐมวัย รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเกมจักรยานสามล้อระดับก่อนประถมศึกษาสามัคคีเกมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ โรงเรียนเทศบาลสามัคคีวิทยา รางวัลชนะเลิศคะแนนรวมกรีฑาชายระดับก่อนประถมศึกษาสามัคคีเกมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ร้องเล่นเต้นแดนระดับก่อนประถมศึกษาสามัคคีเกมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลชนะเลิศ ฮูลาฮูประดับอนุบาลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เทศบาลเมืองมหาสารคาม รางวัลชนะเลิศขบวนพาเหรดกีฬากลุ่มเทศบาลเมืองมหาสารคามระดับปฐมวัย รางวัลชนะเลิศขบวนพาเหรดโรงเรียนขนาดใหญ่ระดับก่อนประถมศึกษาสามัคคีเกมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลชนะเลิศคะแนนรวมกรีฑาหญิงระดับก่อนประถมศึกษาสามัคคีเกมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลชนะเลิศเกมเดินตัวหนอนระดับก่อนประถมศึกษาสามัคคีเกมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลชนะเลิศเกมฮูลาฮูประดับก่อนประถมศึกษาสามัคคีเกมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เกียรติบัตรระดับเหรียญทองของการเข้าร่วมการแข่งขันระดับปฐมวัย โรงเรียนเทศบาลบูรพาพิทยาคารเข้าร่วมการแข่งขันฮูลาฮูปประกอบเพลงระดับปฐมวัยได้รับรางวัลระดับเหรียญทองงานมหกรรมการจัดการศึกษาท้องถิ่นระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับมอบเกียรติบัตรระดับเหรียญทองจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นร่วมกับเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ โรงเรียนเทศบาลบูรพาพิทยาคารได้รับเกียรติบัตรจากมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาในการเข้าร่วมโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโรงเรียนคุณภาพมาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัยบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย และได้ผ่านการประเมินรอบที่หนึ่งและสองบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่